สวัสดีครับผม มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง วันวันเล่นแต่เกมนะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่น น้อง Mr.mime นะครับ ถ้า วันนี้ผมจะมาเล่นพาเล่นน้อง Mr.mime นะครับ ไมกี้ของเรานั่นเองตัวตลก ส่วน ของไอเทมนะครับ ผมจะใส่เป็น นี่นะครับ ผมจะใส่เป็นแว่นสีฟ้าครับ เพิ่ม Special Attack นะครับ แล้วส่วน ชิ้นต่อไปนะครับ ผมจะใส่ Score Shield นะครับ ใน Score Shield นี้มันจะช่วยเรื่องในการเวลาเราหย่อนบอลนะครับ เวลาเราหย่อนบอลนะครับ เราจะไม่โดนขัด
สรุปจะโดนหรือไม่โดนวะเนี่ย ไม่โดนครับพี่ ผมพูดผิด ผมขอโทษ
เราจะไม่โดนขัดขวางใน เรื่องการหย่อนบอลนะครับ แล้วถ้า ระหว่างเราหย่อนบอลน่ะ ถ้าเขาทำ damage ได้ไม่เกิน 10% ของเลือดเรานะครับ เราก็จะไม่มีการชะงัก หย่อนบอลนะครับ ส่วนเศษขนมปังเมื่อกี้ก็คือ เป็นเศษที่เอาไว้สำหรับ เวลาเราผมหย่อนบอลนะครับ ผมก็จะได้เลือด เพิ่มขึ้นมานะครับ ประมาณ 200-300 นะครับ ส่วนแว่น special นั้นก็เหมือนกันครับ สามารถถ้าเราหย่อนบอลได้ เราก็จะบวก special ไปอีกนะครับ ประมาณสัก 8 หรือ 6 นี่แหละครับ เราไปดูวิธีการเล่นกันเลยดีกว่าครับ ว่าผมจะเล่นเป็นยังไง โอ้แต่ทีมเขาเล่นยากเหมือนกันนะครับนี่ ถ้าเจอลูคาริโอกับ น้องเต่าเนี่ยเล่นยากเหมือนกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ ทีมผมมีลิซาดอนนะครับ น้องกระรอก แล้วก็กระต่ายไฟนะครับ แล้วก็ฮิโตคังเงะนะครับ เอา เวรกรรมขอโทษเพื่อน ขอโทษอย่างแรงเลยเมื่อกี้ผมนึกว่า น้องกระรอกเขาจะไป บนนะครับ จริงๆอ่ะสายแท้งต้องไปบนนะครับ ส่วนซับอ่ะต้องไปยืนล่างนะครับ แต่นี่เขาเอา ผมมาบนน้องกระรอกไปล่างเฉยเลย ผมก็งงๆเหมือนกันครับ โอ้ย บ้าเอ้ย อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวใช้ไปแล้วแบบนี้ก็เสร็จดีครับ ผมไปหย่อนบอลเลยครับ มีโอกาสหย่อนบอลหย่อนครับ โอ้ยโดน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  โอ้โหโดนจัดหนัก ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะเล่นเป็นสาย sup กึ่งแท้งนะครับจะเป็น แท้งมากกว่ากึ่ง sup นะครับผมเอา item มาเพื่อที่จะมา support เพื่อนและ gank ให้เพื่อนนะครับ โอ้โหแย่งเขาไม่ได้พี่เจ๊เสียดายเสียดาย มาดิกลัวที่ไหน Mr.mime สำหรับผมนะครับ skill 2ผมจะไม่ ถ้าเป็นอัพขั้นนะครับผมจะไม่อัพในส่วนของกำแพงครับเพราะเกมนี้มันไม่มีการหมุนกำแพงซึ่งการหมุนกำแพงมันจะใช้ง่ายมากกว่ากันเยอะเลยนะครับ โอ้โหนี่ไง โอเคสวย นี่เห็นไหมถ้าเขาตีไม่เกินเลือด 10% ของเลือดผมนะครับ เขาจะไม่สามารถ หยุดในการ หย่อนบอลของผมได้นะครับ นี่ครับผมจะอัพเป็นในส่วนของดูดพลังครับแล้วก็ รับ damage ให้เพื่อนโอเค รอครับรอครับ โอเคสวยงามครับแรงนะครับผมบอกให้อัพในส่วนของการดูด damage ครับ โอ้ย โอ้โหตาย <laughs> เขาถึงกับ กด booster เลยครับเมื่อกี้ อยู่ระดับใกล้ๆเขากด booster ไปเลย โอ้ลูคาริโอเอาเรื่องนี้ ผมต้องตัดสินใจครับเพราะเขายังไม่ตี เต่ากันนะครับถ้าเขาตีเต่าเริ่มตีเต่าเมื่อไหร่ผมต้องไปช่วยนะครับ โอเคครับสวยงามครับ โอ้ โอ้ย เอ้า ทำไมติด
What? What the fuck?
เอ้า แป๊บนึงผมเดินออกข้างแล้วทำไมติด What the fuck โอ้แป๊บนึงตะกี้มันไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับผมติดอยู่ระหว่างแง่งหินทั้งที่ มันเดินออกด้านข้างได้นะครับเมื่อกี้ อันนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลของเขาสักเท่าไหร่นะครับ ผมอันติไปเลยครับ ดูไคโอนี่ ซ่าได้ใจเลยจริงๆ โอเคครับ เอาหมด โอเคทีมเราเล่น work อยู่นะครับ ไปต่อครับไปต่อ โอ้ อัดเข้ากำแพงอัดเข้ากำแพง โอ้ skill พยายามอย่า skill พลาดนะครับ
เฮ้ย มึงเพิ่งจะพูดไปเองนะว่าอย่าพลาด อย่าพลาด
โอ้โห โอ้ยพลาดผม skill 2อ่ะพยายามอย่าพลาดนะครับถ้าพลาดก็จะเป็นแบบผมเนี่ยครับ พยายามเล็งดีๆไว้ครับ แต่เมื่อกี้เขายอมเสีย ulti เลยนะครับ ซึ่งไม่ดีเลยนะครับเพราะว่า ulti มันเมื่อกี้เพราะยังไงผมก็ตายนะครับ ulti ไปก็ไม่คุ้มนะครับ สวยครับ ขอคืน เราไปหาน้องกบกันครับ โอ้โห แต่ได้อยู่นะครับได้อยู่3 นาทีครับผมพยายามที่ไปเอาเต่าก่อนที่ ทันเดอร์จะเกิดครับ ต้องไปช่วยครับต้องไปช่วยลิซาดอนโอเคลิซาดอนเอาอยู่ครับ โอเคครับสวย จังหวะนี้พยายามเก็บบอลไว้นะครับ พยายาม2นาที2นาทีครึ่งพยายามเก็บบอลไว้นะครับเผื่อว่า2นาทีเขาจะเข้ามานะครับ เราไปช่วยเพื่อนเราไปช่วยเพื่อน โอ้โหไม่ได้นะครับเขามีวิ่ง skill วิ่งเร็วนะครับซึ่งเป็น skill ที่กันซีซีนะครับ เราไปไล่ ตัวนู้นดีกว่าครับ ไปไหนน้องสาว
แน่จริงจับไม่ได้ดิโถ
โอ้โหเขา ulti เลยอ่ะเอาเรื่องว่ะ
ไม่ได้แดกผมหรอก
พลาดนะครับพลาดครับ พลาด เขาพลาดอย่างแรงเลยนะครับเขา ulti เลยอันนี้ก็พลาดอีกคนแล้วครับ โอเคครับ warp กลับไป เอาเลือดนะครับถ้าเลือดน้อย2นาที Thunder เกิดครับ อีกประมาณ3วิ Thunder เกิดครับ พยายามอย่าตายก่อน2นาทีครึ่งนะครับเพราะถ้าตายหลังจาก2นาทีครึ่งโอกาสที่เราจะมาช่วยเพื่อนได้ทันอ่ะเราไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า เขาใช้ skill ไปหมดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดิสดอนไล่ไปนะครับ ส่วนเรามาดูลูคาริโอตรงนี้ดีกว่าครับ พยายามไล่เขา โอเคครับสวย อะไรครับ โอ้โหเขากันซีซีนะครับพี่กี้ โอเคยังไงผมก็หย่อนได้ครับ24วิ กี่วิทันไหมทันไหม โอเคโอ้ไม่ทัน นะครับเมื่อกี้ผมไม่ทัน โอ้โห แต่ยังไงก็ชนะครับ รู้สึกระยะเวลาในการเอา Thunder หรือว่าหย่อนบอลเร็วของ buff Thunder น่าจะ ไม่รู้ว่ามันปรับไหมครับเพราะว่าผมไม่ได้ค่อยเข้ามาเล่นนานแล้วนะครับ ผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากแล้วประมาณ อาทิตย์2อาทิตย์ได้นะครับ ผมไม่ค่อยได้เข้ามาไม่มีเวลาเล่นเลยนะครับ แต่หลักใจความสำคัญคือ เกมนี้มีบอลน้อยพยายาม ถือบอลให้น้อยครับมีเท่าไหร่ก็ไปยัดเลยครับถ้ามีโอกาสยัดได้ เขาพลาดตรงที่ว่า sup ของเขาอ่ะเล่นไม่สนใจเพื่อนเลยครับ sup ของเขา คือเล่นไม่สนใจโลกไม่สนใจเพื่อนเลย ถ้าเล่นแบบนี้มันจะมีโอกาสแพ้สูงมากเลยนะครับ ไม่ต้องแบบแพ้แทบจะ 90% เลยครับ พยายามช่วยเพื่อนเขาไว้นะครับ อย่าไปว่าเฮ้ยเราต้องไปแยก solo queue อย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ ไม่ดีไม่ดีนะครับ เกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นเกม MOBA แบบแนวไหนก็แล้วแต่ จะเป็นเกม MOBA แบบไหนก็แล้วแต่ มันเป็นเกมที่คอยต้อง เกื้อหนุนกันนะครับ ช่วยได้ช่วยนะครับ อย่าไปแยกตัว ไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ครับ ดูครับ ลูคาริโอเขาพลาดตรงที่ว่า เขาเป็นคนตัดสินใจในการที่จะ ทำอะไร ผีผามเกินไปไม่ค่อย เล่นผมว่าเล่นก็พอได้นะ แต่เขาว่าเขายังไม่ผิวพอเขาอะอย่างมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ผมใกล้ตายแล้วอะ มันไม่สมเขาไม่สมควรที่จะยังไงเขาไม่สมควรที่จะ booster แบบบิงเข้ามาหาผมนะครับ เพราะระยะนั้นอะ ลูคาริโอยังไงก็เข้าถึงตัวผมอยู่แล้วแน่ๆครับเดี๋ยวผมมาวิเคราะห์ส่วนน้อง นี่นะครับ น้องตัวนี้ น้องปุยฝ้ายผมไม่รู้จักชื่อนะครับ เขาเล่นไม่สนใจเพื่อนเลยดูแต้มครับแต้มเขาทำแค่443เองนะครับ ไอเรื่องแต้มไม่ค่อยเท่าไหร่ ดูแต้มในการเล่นเองสิครับ40นะครับ ซึ่งมีคนน้อยกว่านั้นก็คือ ปูครับ ปูหินเราแค่30เองแต่ดูครับผมอ่ะ แต้มในการเล่นอ่ะน้อยสุดครับ65แต่ดู ทุกคนเห็นสังเกตอะไรไหมครับ ผมเล่นดีขนาดไหนจน ทีมฝั่งตรงข้ามกดไลค์ให้ผมถึงกับ4คนเลยนะครับ หลักใจความสำคัญคือต้องช่วยเพื่อนนะครับ ช่วยเพื่อนพยายาม เราอ่ะเป็นตัวดันตัว sup หรือตัวแท้งอ่ะพยายามดันกดดันฝั่งตรงข้ามอ่ะ ให้ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ทีมเราไปหย่อนบอลให้ได้ ผมฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้ว เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ เจอกันบายบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ